จะมาพูดประเด็นดราม่าที่น้องจะไปสมัครงานช่วงปิดเทอมกับเจ้านายท่านหนึ่ง แถวตลาดเก่ามาดามดาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะคะว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอันนี้มาดามดาก็จะไม่ไม่ได้มาสรุปไม่ได้เข้าข้างใครเพราะไม่ได้รู้จักใครทั้งนั้นฉันก็ไม่มีสิทธิ์ไปสรุปว่าใครถูกผิดนะคะแต่ในเรื่องของความคิดเห็นของฉันฉันว่ามันจะเป็นยังไงที่เขาฉันก็จะมาพูดให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่ามันเป็นยังไงข้อตกตกลงแล้วใครถูกใครผิดนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนสรุปนะอันนี้คือสอบถามความคิดเห็น เรื่องมันมีอยู่ว่าน้องคนหนึ่งไปสมัครงานร้านขายเสื้อผ้าร้านหนึ่งนะคะแถวตลาดเก่าแล้วการนี้ระบุเลยแต่มาดามก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นร้านไหนนะส่วนฉันก็ไม่ได้ติดตามข่าวละค่ะทีนี้พอน้องไปสมัครงานเนี่ยท่านเจ้าของร้านก็เลยได้พูดในเรื่องของสัญญาเอาสัญญาขึ้นมาให้น้องเขียนโดยตกลงกันว่าให้น้องเนี่ยทดลองงานหนึ่งวันหลังจากนั้นในช่วงของการทดลองงานเนี่ยจะไม่มีค่าตอบแทนให้นะคะซึ่งน้องเขาก็ยังโอเคเนาะว่าเออฝึกงานหนึ่งวันแต่หลังจากที่ทดลองงานเสร็จถึงจะได้รับค่าตอบแทนร้านก็ไม่ได้บอกว่าฝึกงานจนกว่าจะพอใจนะคะเพราะฉะนั้นน้องก็คงเข้าใจว่าทดลองงานแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะที่จะไม่ได้รับค่าตอบแทนนะคะหลังจากนั้นเรื่องความวุ่นวายก็จะเปิดขึ้นนะคะพอเรื่องวุ่นวายจะเกิดขึ้นปุ๊บอย่างนี้นะคะพอมีอะไรปุ๊บเจ้าของก็ส่งปั๊บมีอะไรปุ๊บเจ้าของก็ส่งปั๊บทำหนูไม่ถูกทำนี่ไม่ถูกโดยประมาณนั้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอน้องก็ทนไม่ไหวกับความกดดันของอ่า ซี โอ ซี อ่า ซี อี โอ ท่านหนึ่งนะคะเรียก ซี อี โอ ได้ไหมคะไม่พอใจกับ ซี อี โอ ท่านหนึ่งนะคะก็เลยรู้สึกว่าขัดขัดใจมากก็เลยรู้สึกว่าออกหลังจากนั้นก็เลยทักทวงในเรื่องของค่าตอบแทนซึ่งพอน้องทวงค่าตอบแทนนั่นแหละค่ะท่าน ซี อี โอ ท่านนั้นก็เลยแจ้งไปว่าสิ่งที่น้องทำงานมาทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในช่วงของฝึกอยู่ยังอยู่ในช่วงของการฝึกงานจะไม่มีค่าตอบแทนให้นะคะเออเรื่องมันก็ประเด็นปุ๊บขึ้นมาอย่างนั้นหลังจากที่น้องได้พูดคุยได้ปุ๊บแสดงว่าเจ้าของร้านอ่ะหรือท่าน ซี อี โอ ก็อาจจะไม่พอใจในเรื่องของที่น้องทักตวงทักท้วงในเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยแหละค่ะอาจจะเกิดประเด็นขึ้นมาเลยเอาบัตรประชาชนน้องไปโพสต์ทำให้น้องเกิดความเสียหายค่ะแล้วโดยที่ไม่ได้ปิดหน้าน้องแล้วก็ไม่ได้ปิดรหัสบัตรประชาชนอันนี้เป็นการที่ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะคะอาจจะถูกผิดนี่ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่การเอารูปเขาและบัตรประชาชนเขาไปโพสต์นี่เป็นเรื่องที่ไม่สมควรค่ะ หลังจากนั้นก็ฝั่งญาติของน้องผู้หญิงก็ได้ไปบุกไปหาถึงร้านนะคะไปหาท่าน ซี อี โอ ท่านนั้นเลยค่ะเพื่อที่จะหาจะรับฟังนะคะคำชี้แจงหรือรับฟังความถูกต้องความเป็นมายังไงทำไมถึงเอาบัตรประชาชนน้องไปโพสต์นะคะหลังจากนั้นก็ สงสัยท่านเจ้าของร้านหรือ ซี อี โอ ท่านนั้นรู้สึกว่าเหมือนกับกลัวตัวเองไม่ปลอดภัยก็เลยอาจจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หรือเปล่าให้มานะคะซึ่งขณะนั้นพอเจ้าหน้าที่มาเนี่ยท่าน ซี อี โอ ท่านนั้นก็ได้เล่าสาธยายไปเรื่อยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนุกฟังแล้วเหมือนกันไปดูคลิปว่าเรื่องเล่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วประเด็นมันมีอยู่ว่าคุณเนี่ยเอาบัตรประชาชนน้องไปโพสทำไมเนี่ยท่านญาติของน้องจะมาฟังแค่นี้แล้วน้องได้หยิบอะไรจากร้านจากร้านคุณไป นะคะ ให้ชี้แจงตรงนี้แล้วคุณก็เล่าไปเยอะมากเหลือเกินค่ะเขาอยากจะรู้ตรงนี้ อันนี้ก็งงเหมือนกัน แล้วประเด็นหนึ่งก็ไปว่าไปพูดถึงน้องว่าเออน้องน่ะไม่มีการศึกษา จริง ๆ แล้วคนที่มีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาไม่ควรที่จะไปด่าเขาอย่างนั้น ถ้าเกิดคุณมีการศึกษาคุณก็ไม่ควรที่จะไปพูดว่าน้องเขาไม่มีการศึกษา อันนี้เป็นมารยาทของคนที่เรียนหนังสือมาเลยนะ ซึ่งไม่สมควรที่จะไปด่าใครว่าเขามีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษานะคะ การศึกษาไม่ได้การันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ หรือคนไม่ได้เรียนหนังสือก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะไม่มีความประสบความสำเร็จในชีวิต คุณไปตัดสินใจเขาอย่างนั้นไม่ได้ อันนี้ปวดหัวมากเลยค่ะ เรื่องมันถูกผิดยังไงมันก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันเกิดขึ้นด้วยยังไงไม่ได้ตัดสินว่าใครถูกใครผิด แต่ประเด็นคืออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าความคิดเห็น เออฉันก็งงกับเจ้าของร้านหรือ ซี อี โอท่านหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นฉันฉันก็ไม่ทนค่ะ ถ้าเอาบัตรประชาชนไปโพสต์ไปประจานอย่างนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าความเป็นมามันเป็นยังไงพอเวลาเขาต้องการความเป็นมาก็ไม่ได้เล่าให้ละเอียด โอ้ปัญญาจริง ๆ อันนี้ก็ปวดหัวแทนน้องเอ็นดูน้องเขาแต่ไม่ได้เข้าข้างใครนะ ทุกคนสรุปว่าใครถูกใครผิดก็พูดกันมาเลยจ้ะ ลู่ไม่ได้นะแบบนี้